สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ โอ้โหไอหมอกนะคะ ทุกคนนี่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  เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ กรีดเพิ่งเสร็จนะคะ นี่พ่อก็ ล้างมือค่ะกรีดเสร็จเพราะว่าเปื้อนเนาะ
โอ้อย่างให้มันติด
เห็นแต่ยางนะคะติดขนมือ
ติดขนตาเรื่อง
<laughs>
ตกไปอย่างนั้นมันตุ่มมันอยู่ในหันนะ
โอ้ที่มันไหลแล้วมันมา
มันค้างอยู่
มาค้างอยู่แล้วดึงแล้วมันดีดใส่ตานะคะ เอฟ ซี
มีต่ำแบบตับ
เอ้ยนี่ค่ะหยดอยู่ติ้งติ้งนะคะนี่ เรามาตีเท่าไหร่พี่เมื่อเช้า
ตีสามกว่า
ตีสามกว่าๆนะคะ ทุกคน
ตีสี่เลย
นี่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  อันนี้คือน้ำยางนะคะที่ไหลเพราะว่า อากาศมันหนาวดีค่ะนะคะเลยปั๊บปั๊บปั๊บนะคะนี่ กรีดเพิ่งเสร็จครับก็หยอดน้ำกรดก็ประมาณสัก
สิบโมง
สิบโมงหรือว่าเก้าโมงครึ่งเนาะตามปกตินะคะนี่อย่าหยดเร็วมากเนาะพี่เนาะ
เออยังหยุดได้
แป๊บแป๊บแป๊บเลยนะคะ
ที่กรีดเป็นแท้ เป็นหลายๆ
โอ้ยคอยเอาโล่งบักลึกหนึ่งได้คอย
ไปเบิ่งของข่อยก่อน
<laughs> เอาให้พ่อไปดูของพ่อ
แข่งขันกันนะ
แข่งขันว่าของใครจะออกเยอะ ถ้าถ้าบอกว่าออกมาสงสัยจะให้กรีดคนเดียว ก็เพิ่งกรีดไปนั่นน่ะ อันนี้เรากรีดก่อนแล้วค่ะ นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะกลับบ้านหานึ่งคงนึ่งข้าว เดี๋ยวมาดูต้นนี้ค่ะเรากรีดไปแรกๆนะคะอันนี้นี่ ว้าวนะคะนี่ กว่าจะสามโมงนะพ่อ โอ้ยล้างมือแล้วก็จะมาจับ นี่ค่ะ กว่าจะสามโมงก็คงจะได้เยอะนะคะทุกคน
มาเบิ่งต้นนะ
ไหนของพ่อ
เออ เสร็จแล้ว
อืม
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านกุนบุญเพื่อน มากรีดของแม่สาวปาน
ก็ได้น้อยแท้
เอางัดขึ้นหน่อยโอ้ได้เยอะอยู่ เพื่อจะสามโมงนะเนี่ย ก็ถือว่าออกเยอะนะคะเพราะว่าอากาศหนาว นู่นนะพ่อก็ไปสำรวจ บางทีเราไม่ได้ดูนะคะทุกคน ถ้าเราไม่ได้ดูนี่ก็ มันไหลออกข้างก็ไม่ได้เลยแล้วนะพ่อ ก็ไหลทิ้ง ไม่มีปัญหาอะไร ไม่ใช่ฝนเราก็สบายแบบนี้แหละ ไปสำรวจแล้วนะคะ <laughs> ถุงอยู่ไหนพ่อ โอ้ยอยากแอวเมื่อแล้ว ไหนไหนลูกไหนไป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  ไปนอนทุกต้นนะคะถุงก็ มาถุงเดียวค่ะวันนี้ ถุงเงินฉลาดเหลือเกินว้าวหาวแล้วลูก หาวแล้วไปลูกปะมากับพี่หวายนะคะนี่ โอ้ยลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ อืมลูกพี่ไม่เอาลูกน้องเลย
ลูกพี่ ลูกพี่
อ่ะพ่ออุ้ม ลูกพี่วิ่งเด้อลูกพี่นะไม่ให้ไม่อุ้มนะ นี่ไหนดูสิ
จะมวย
โอ้ ยเอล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 
เปื้อนแท้
เอลเมื่อแล้ว
ไม่เปื้อนเท่าไหร่วันนี้
ไม่เปื้อนเท่าไหร่เพราะว่าไอ้ตัวนั้นไม่มาถ้านั้นก็โคพากันลง ทุ่งหนองนาไปลูกปะ เอาหวัดดีก่อน ตื่นแต่เช้าหวัดดีครับ เอฟ ซี หวัดดีครับ
หนัก
จะหาวแล้วไปลูกปะ
หลายกิโลแล้วนี่
โอ้นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า อีเกิ้งใช่ไหมพ่อ ก็เดือนนั่นแหละค่ะ เอฟ ซี สวยมากนะคะแต่ว่าดาวก็เยอะมากนะคะ แต่ว่าไม่สามารถดูดาวก็เห็นได้แค่อยู่ใกล้ๆนะคะนะคะดาวก็หลายดวงนะคะ มาถึงบ้านไร่แล้วนะคะทุกคน สวยนะคะเนาะดวงจันทร์นะคะ นี่ เอฟ ซี เห็นนะคะดาว นี่ดาวก็มีนะคะทุกคน ส่องแสงระยิบระยับนะคะเจ้าทองนาคก็ขันนะคะทุกคน กลัว เราจะไม่รู้บ่ว่าสว่างแล้วนะคะ เราตื่นก่อนเพื่อนอีก นี่นะคะก็จะหมาข้าวโอ้อยู่ตรงนั้นเองเหรอ ไหนเอ่ยไหนเอ่ยเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ตลอดตัวพันบ่กำกับ
นี่ค่ะทองนาคก็นอนอยู่ตรงถังนะคะทุกคน นอนทุกวันจนชินแล้ว เดี๋ยวรอจะขันไหมเนาะ เหมือนเดิมนะคะขัน
อืมอืม
เขาก็รอฟังรหัสด้วยนะคะ ว่าเพื่อนจะขันตอบหรือเปล่า อ้าว
ป่าก็อย่ากัดเลย
พ่ออะไรอยู่ข้างๆหูเขานะมันจะเป็นขาวๆ ตรงที่ไก่เขามีอ่ะ
ข้างอะไร
นี่นะมาดูไหมขาวๆเป็นติ่งนี่นี่นี่ตามันบ่เหลื่อมๆนี่นะ
สาว
บ่
อืม
<laughs> ก็เราดูว่าจะขันอีกไหม
ขัน
เอ้ากระพริบตายิบๆอยู่ค่ะ เอฟ ซี ตาเหลื่อมมาเมาอยู่
เงี้ยเงี้ย
เพราะว่าเรามายืนดูนี่เอง มันถึงไม่ขัน อ้าว เดี๋ยวเราไปดีกว่า อายกล้อง นะคะพ่อก็จะเข้าบ้านนะคะ เพราะว่าเพื่อนมีบ้านหลายหลังเนาะ <laughs> บ้านนอกบ้านในค่ะ เอฟ ซี จะเข้าไปหาชาร์จแบตส่วนคุณแม่ก็จะหมาข้าวก่อนนะคะ สายๆค่อยนึ่งกิน เพราะว่าสบายแสนสบาย โอ้สว่างแล้วนะคะเนี่ย
แบต
ไปพ่อ ไป ดูเจ้าถุงก่อนจะไปกับพ่อไหม โอ้ไม่ไปนะคะ เพราะว่าเหนื่อยเพราะแหง น่ะไปแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้ว นึกว่าจะไม่ไป เขาให้ติดเครื่องแล้วไปนะคะนั่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจับไว้ก่อน วิ่งไม่ทันมันหรอก โอ้ตา ตาเป๋วๆ
ห่างกันเนี่ยจากสิบนาที ถูกเมื่อวานชก
<laughs> พ่อพ่อไปก็จะไปด้วย มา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 อยู่กับแม่มา เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ทำยังไงนี่ หน้าตาแบบนี้ เอฟ ซี นี่นะคะ มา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  ไปไหนก็จะไปด้วย ไม่ไหวแล้วแบบนี้ เดี๋ยวให้พ่อไปไกลก่อนนะคะ ค่อยปล่อย นี่ไปแล้วนะคะ ติดยังเก่าอะไรค่ะ ได้ยินเสียงมอไซค์นี่โอ้นะคะ ทุกคน ก็วิ่งตามแล้วค่ะนะคะ นี่นะคะ ช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ดูคลิปย้อนหลังให้นะคะ แล้วก็ดูโฆษณาให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอาแต่เช้าเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเจอกัน คลิปต่อไปนะคะ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ